ของชิ้นที่หนึ่งที่หมิวพกตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ขาดไม่ได้เลย เป็นคนที่ชอบฉีดมากๆ อย่างที่สองที่ออกจากบ้านไม่ได้ถ้าไม่มีก็คือบัตรเครดิตค่ะ ก็คือแบบอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสี่รองลงมาจากโทรศัพท์ แล้วก็สิ่งถัดมาก็คือ ขนมค่ะ เป็นคนติดกินขนมมาก คนรอบตัวจะรู้ว่าชอบกินขนมแบบอะไรอย่างเงี้ยหมิวชอบทานแบบไฮชิวรสองุ่น หรือว่าแบบอันนี้ของญี่ปุ่นรสองุ่น อะไรแค่นี้หมิวจะชอบประมาณนี้ รู้สึกว่าพอกินแล้วมันมีความหวานหวานมันทำให้แบบสดชื่นขึ้น แล้วก็ทำให้แบบไม่น้ำตาลตกอะระหว่างวัน สิ่งถัดมาคือแว่นกันแดดค่ะ แต่ว่าปกติหมิวจะไม่ได้พกกล่องมัน เพราะว่ามันหนักแล้วก็ใหญ่ เพราะบางครั้งก็กระเป๋าเล็ก นี่ชอบอันนี้ของ Prada ชอบทรง cat eye ค่ะ ชอบทรงแบบนี้เลย แล้วก็เป็นลายกระ อันนี้คือเป็นแบบ best combo ของมิวเลย ชอบมาก ใส่แบบนี้ มันก็จะแบบเข้าได้กับทุกลุคอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลย ถัดมา AirPods ค่ะ นี่ ชอบลืมไว้ก็เลยสลักชื่อตัวเองไว้ มิวมิวเพลงที่มิวชอบนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบดิสนีย์หรือว่าเพลงที่ชอบที่ฟังบ่อยๆ กับคุณแม่ก็คือแบบ How Does a Moment Last Forever มันอยู่ใน Beauty and the Beast แล้วก็ Emma Watson เป็นคนร้อง ซึ่งแบบเสียงเพราะมากชอบ ฟังแล้วแบบแฮปปี้มีความสุข สุดท้ายค่ะ ไม่เกือบสุดท้าย ก็คือน้ำตาเทียมเพราะว่าตาแห้ง แล้วก็ iPad ที่ต้องพกไว้เพราะว่าแบบทำงานทุกอย่างคือในนี้หมดเลย ทั้งแบบอ่านบทละครทำทุกอย่างตัดวิดีโอก็คือในนี้หมดเลย หมดแล้วค่ะ